i สัพพทุกสัพพะโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพะคราะสเนียนจันไรวิวันชัยเยสัพพกคาหนังสัพพกลาพังพระวันตุเมรักขันตุ สัพพน้อทะเดียดไปที่วันชัยเย้พาพัานังสัพพลาพังภาวัน สัพพโสสัพพะโรสัพพไทยัยสัพพเตรอจะมีอันใดนไรที่วันในเย็นสัพพะนังสัพพะาะพังภวันตุเมรังคันตุตุรก สัพภาโรคสัพพาภาาัยสัาพาคร้อหปเมนียดดันไรวิวันไทยเย่สัภาพัพันังสัพพ ตหิตายะสำขปานินางตัวเรนวทวปารมีธรรมคปันตัสัมัวทิมุตตมังเกเตนะสันเจวันเทนะหัวสุเสียยมังสารัง ลมีมากมายพระบารมีพระกรุณายังประโยชน์ยังความสุขตามพระสัมมาชัยมงคลคาถาจงเกิดแก่ท่านเธอ ันตัทิยางงวเรีสังกยานังนันทิวันธนเอวังอาหังวิจโย ยานสุทยามังคะเรียอปาราชิตาปันรังเกสีเสปะทวิภูงคะเรียอภิเสเกตัมภะปุณทานังอภังปันตัวปโมทติสุนังสันตังสุมังสะรังสุปัมปาตังสุหุนทิตังสุขันตุสุโมหุนตัวจะสุยินทาง มมัญญาลิสุปทานทีนังกายกรรมังวาจกรรมังปทานทีนังปทานังมโนกรรมปะนทิเตยปทานทีนาปทานทีนาลิกันตวานรพันตเมาาิเน ดังพระจอมุนีชนะมาขุนพุทธเป็นผู้เลิศสัพพุทธาเป็นจอมหาปัตถภีบนบัลังเพิ่มความยินดีแก่เหล่าญาติวงศางยามเวลาศัพพสัทธรรดีบาง บูชาดีมงคลดีดีสว่างบริสุทธิ์ดุดดังพรหม,มาจารีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทําผู้สนำทางวิถี ทั้งหลายมุ่งทำแต่กรรมดีประโยชน์นี้ย่อมบังเกิดเป็นกุศลธรรมดา

ตาสัมภสังขานุอาเวนัสัทานตุเทีภาวันตุเมขอสับพรมงคลจงมีแก่ข้า พระเจ้าขอปวงเล่าเทวดาต้งรักษาอนุภาพระพุทธพระธรรมพระสังฆาสวัสดีนันนามีแก่ข้าทุกเมื่อเธอ มหาการุณิตัวนายชุ่ยตายี่ยมปัปานีนางตัวเรศวะปารมีสัมขปันตัวสัมพุทธิมุนตมงเกเตนะสันเจวันเทนะหัวสุเตชยามังสาร ทั้งหลมีมากมายพระบารมีพระกรุณายังประโยชน์ยังความสุขตามพระสัมมาชัยมงคลคาถาจงเกิดแก่ท่านเธอ Yeah. ยัสสยามงคะเรียอปาราชิตาปันรังเกสีเสปะทวิภูมิคะเรียอภิเสเกสัมปภูร์ทานังอาคังปันตัวปโมตสิตุลังฉันตังสุมัง สุรังสุปัมพาตังสุหุนทีตังสุขันโนสุมหุนตัวยะสุยิงรรธรรมาริสุปัาทีนางกายกรรมว่าจากรรมปังาทีนังปัฏาทีนังมโนกรรมนีาทีนางปัฏานทีนาิปัวาน ปาตัเทปาทัดกีเนขอข้าพระเจ้าจงมีชัยชนะดุจดังพระจอมุนีชนะมา เป็นผู้เลิศสัพพพุทธ,ธาเป็นจอมหาปัททีีบนบัลลังเพิ่มความยินดีแก่เหล่าญาติวงศางยาม <c oughs> ยาเวลาสัพพสัตว์ทำดีบาง <c oughs> บูชาดีมงคลดี ดีสว่างบริสุทธิ์ดุดดังพรหม,มาจารีกายกรรมวจีกรรมมนกรรมการกระทําผู้สนนำทางยี ทั้งหลายมุ่งทำรรแต่กรมดีประโยชน์นี้ย่อมบังเกิดเป็นกุศลธรรมดา Okay. มม the ว่ตาสามพาปวทานุพาเวนัสตาทาสุทิ้งภวันสุเมภวตุสัมพมังทารังรักขันตุสัมพะเทวว่าตาสามพะธรรมมานุพาเวนัสตาท้าสุทิ้ภวันสุเมภวตุสัมพมังทารังรักขันตุสามพะเทววตาสัม พระสังขารุพาเวนัสธาตุทียมพระวันตุเมขอกราบระมองคนจงมีแก่ข้าพระเจ้า ขอปวงเล่าเทวดาต้องรักษาอนุภาพระพุทธะธรรมพระสังฆาสวัสดีนั้นนาะมีแก่ข้าเมื่อ ตัวหิตายสัม n ปานินางต a วเรตวาภารมีสัมภาปันตวสัมิมุตตมังเนะสัจวันเนะหวจุเตชทยมังกรัง ทั้งหลายมีมากมายพระบารมีพระกรุณายังประโยชน์ยังความสุขตามพระสัมมาชัยมงคลคาถาจงเกิดแก่ท่านเธอ ัตัวผัวทิยางัวรีสังกยานังนั้นทิวันถนวเอวังอาังวิจยว โมหิชายสุชายามังคะเรียอปาราทิตาปันรังเกสีเสปทาวิพงคะเรียอภิเสเกสัมภาปุลทานังอาคปันตัวปะโมทติสุลังขันตังสุมังทะรังสุปัมภาตังสุหุนทิตังสุขโนสุมมหุนตัวจะสุย ทังพระมัจจริสุปทานขีนางกายกรรมมังวาจกรรมมังปะทานขีนังปะทานขีนังมนุกรรมมังปานีทีเตปะทานขีนาปปะทาขนาทาขีนานิกันตาวานารพันตัดเทปะทานขีเน พระเจ้าจงมีชัยชนะดุดดังพระจอมุนีชนะมาคนโคพื้เป็นผู้เลิศสัพพุทธ,ธาเป็นจอมมหาปัทธพีบนบัลลังเพิ่มความยินดีแก่เหล่าญาติวงศาง เวลาสัพพัสัตถ์ทำดีบางบูชาดีมงคลดีดีสว่างบริสุทธิ์ดุดดังพรมมาจารีกายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมการกระทำกุศลนำทางวิธี สัตว์ทั้งหลายมุ่งทำแต่กรรมดีประโยชน์นี้ย่อมบังเกิดเป็นกุศลธรรมดาดาอว่า สัมปเทวตาสัมปปุนทานุภาเวนะสัตตาสุตีภวันตุเมภวตุสัมพมังทารังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนะสัตตาสุตีภวันตุเมภวตุสัมพมังทารังรักขันตุสัมปเทว ตาสัมภสังขานุหาเวนสธาสุทีภาวันตุเมขอสัตยพระมงคลจงมี ข้าพระเจ้าขอปวงเล่าเทวดาต้งรักษาอนุภาพระพุทธพระธรรมพระสังฆาสวัสดีนันนามีแก่ข้าทุกเมือเธอ